บางครั้งความสุขก็อาจจะมาในรูปแบบของโรตีหอมๆ ชาชักเย็นๆสักแก้ว วันนี้โชคดีมากที่มาทันตอนร้านเพิ่งเปิดพอดี เพราะถ้ามาช้ากว่านี้คงได้ต่อคิวแน่ ที่นี่คือโรตีแม่โจ้ ร้านโรตีริมทางในตำนานของชัยภูมิ ร้านที่ใครๆก็บอกว่าอร่อย แป้งหนานุ่มไม่เหมือนใคร มาเมนูแรกที่อยากพูดถึงก็คือเมนูโรตีนุ่มโบราณ มีความกรอบนอกนุ่มใน ตรงขอบจะกรอบ แล้วตรงกลางจะนุ่ม กลิ่นหอมเนยบอกเลยว่าถูกใจสุดๆ โรตีกล้วยหอมชีส เมนูนี้คือดีมาก กล้วยสุกกำลังดี ชีสเค็มๆมันๆ พอรวมกันแล้วก็ได้รสชาติที่หอม หวาน เค็ม ครบจบในคำเดียวเลย เมนูนี้ก็เลิศ โรตีฝอยทอง หน้าตาอาจจะดูเรียบๆ แต่ฝอยทองเนี่ยเขาให้มาแบบจุกๆ ราดนมข้นฉ่ำๆ บอกเลยว่าฟินมาก แน่นอนว่าคู่ซี้ก็ต้องเป็นชาชักสูตรชาใต้แท้ รสชาติคือถูกต้อง มีความหอม เข้ม ไม่หวานแสบคอ กินได้เรื่อยๆ ไม่เลี่ยนเลย อร่อยสมคำล่ำลือจริงๆค่ะ ใครอยากมาลองนะคะ พิกัดอยู่ริมถนนบรรณาการ หลังโรงเรียนสตรีชัยภูมิ ตรงข้ามกับโรงแรมต้นคูณเลย คืนนี้ถ้ายังไม่รู้ว่าจะกินอะไร ลองแวะมาที่โรตีแม่โจ้ดูค่ะ บางทีความสุขอาจจะมาในรูปแบบของโรตีแผ่นเดียวจริงๆ